ล่าสุดพี่น้องขาแพรวพราวแสงทองคนนี้ เอะอะอะไรก็ใช้เงินทุ่มเงิน ล่าสุดเนี่ยลือสนั่นเลยนะว่าแพรวพราวแสงทอง ทุ่มเงินจ้างรายการดังเพื่อให้ตัวเองไปออกรายการจริงไหมอะไรยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาอัปเดตให้ฟังค่ะ แล้ววันนี้สาวไอไม่ได้อยู่คนเดียวอยู่กับสาวคำพลอย สวัสดีค่ะสาวคำพลอย
ค่ะ สวัสดีค่ะสาวไอจากเหตุการณ์ที่เป็นไวรัลเป็นกระแสอย่างมากกับเหตุการณ์ที่ว่าจริงหรือไม่ที่ทางคุณแม่แพรวพราวทุ่มเงินอ่าเอาเงินไปเพื่อที่จะให้ตัวเองไปออกรายการนั้นๆ ตอนนี้คือแฟนคลับถกเถียงแฟนคลับพูดกันสนั่นเออว่าสรุปแล้วยังไงเออจริงไหมกับการที่เขาออกมาพูดอย่างนี้นั่นเอง
อืม อ่ะ อืม
ค่ะ
คือคือล่าสุดเนี่ยและหลายคนทราบกันดีเนาะว่า
อืม
ทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยเพิ่งไปออกรายการดังอย่างรายการคุยแซ่บโชว์ถือได้ว่าเป็นรายการระดับประเทศเลยใช่ปะสาวคำพลอย
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
อืมอืมแล้ววันเนี้ยคือแบบ อ่าคือไม่ว่าจะเป็นดีเจพุทธพิธีกรเนาะกับคุณเบ้นนะคะก็คือเป็นพิธีกรชื่อดังของเมืองไทยได้มีการสัมภาษณ์คุณแพรวพราวแสงทองเรื่องราวชีวิตอัปเดตความรักแล้วก็อ่าในเรื่องของอะไรนะกระแสข่าวที่บอกว่าท้องก่อนแต่งใช่ปะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็พูดถึงแล้วก็ถามความเป็นมาเป็นไปความรักครั้งนี้เกิดขึ้นได้ยังไงกับน้องซันนะคะพี่น้องคะเราก็ได้ฟังแล้วก็ได้อัปเดตกันไปแล้วในครั้งนั้นแล้วก็ถือว่ากระแสเนี่ยค่อนข้างดีนะ
อืม ใช่ค่ะ
กระแสชาวเน็ตหรือว่าแฟนคลับเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะคะบอกว่าเฮ้ยแบบน้องซันเองเนี่ยตอบคำถามพิธีกรได้ดีมาก
อืม
อืมจนพิธีกรเองก็ชื่นชมน้องซันนะคะแล้วก็รวมไปถึงคุณแพรวพราวแสงทองที่วันเนี้ยเป็นลุคที่ดูแบบดูติดแกรมดูสวยดูหรูดูแพงขึ้นเออ
อืม แมนค่ะ
ดูดีทั้งคู่หรือว่าเอ๊ะคนที่กำลังจะเป็นเจ้าสาวเนี่ยมันจะมีกลิ่นความสวยฟุ้งกระจายอย่างที่เขาว่าจริงๆไหม
อืม
อืมบางคนชื่นชมใช่ไหมคะพลอยสาวคำพลอย
ใช่บางคนแบบสวยมากนี่แหละถูกต้องแต่งลุคนี้แหละถูกต้องประมาณนี้เยอะแยะกับการที่เมื่อวานเนาะจะเห็นการเพราะว่าเป็นรายการสดด้วยและที่สำคัญทั้งคู่ก็ตอบคำถามได้ดีดีค่ะดีอืม
ค่ะ อืมอืม ค่ะคืออย่างที่ว่าแหละมันก็มีทั้งแบบคนชมกับคนติ
แมนมันเป็นของคู่กันตัวเซาไอ
ใช่ไหมสาวคำพลอยมันเป็นเรื่องปกติไปแล้วเนาะอืมทีนี้ทุกคนคะเรื่องอื่นน่ะมันก็มีติหลายแบบเนาะติในเรื่องของว่าเออเอ่อดูสวยบางคนก็ติแบบยอมรับแหละว่าสวยขึ้นแต่นานๆสวยทีเนาะก็มีนะเออคือตินู่นนี่นั่นก็มีเยอะแต่เรื่องหนึ่งที่ติแล้วเป็นประเด็นสาวคำพลอย
แมนค่ะ อืม ค่ะ
ก็คือติว่าอะไรรู้ปะ
ติว่า
ว่าคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยใช้เงินทุ่มนะคะ จ้างรายการดังอย่างคุยแซ่บโชว์เนี่ย
อืม
ไปให้เขาออกรายการนั่นเองค่ะ
อืม
เพื่อเอา engagement ทำ พี อาร์ ให้กับตัวเองอะไรแบบเนี้ย
อืม ทำให้ตัวเองแบบโด่งดัง ให้ตัวเองมีความสน มีความสนใจหรือเปล่าประมาณนี้เนาะ
เออทำกระแสให้กับตัวเองหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
เออ ค่ะ
เพราะอย่างที่เราบอกแหละว่ารายการนี้มันเป็นรายการดังระดับประเทศ
อืม
เขาจะเอาคนที่มีกระแสใช่ปะ
แมนค่ะ
คนที่มีชื่อเสียงนะคะ ไปออกรายการนี้ แล้วคุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้รับคำเชิญไปออกรายการเนี้ย
อืม
มันก็เลยทำให้บางคนที่เขาอคติที่เขาคิดลบเนี่ยเขาไม่เชื่อ
อืม
ว่าแพรวพราวแสงทองได้รับคำเชิญไปออกรายการเนี้ย
แม น เออ มันจะจริงเหรอ คนอย่างเธอนี่เหรอจะไปประมาณเนี้ยหลายคนแห้งสาวไอ อ่า
เอาสาวคำพลอยสาวคำพลอยสาวคำพลอย
ค่ะ
ถ้าพูดถึงนะ อันนี้ไม่ได้เข้าข้างใครนะคะ
อืม
อันนี้ครั้งที่สามแล้วปะ
ค่ะ
ครั้งที่สามแล้วที่คุณแพรวพราวแสงทองไปออกรายการคุยแซ่บโชว์ ถ้าสาวไอจะไม่ผิด
อืม
ครั้งแรกก็คือไปพร้อมกับอดีตสามี
ค่ะ
ค่ะ เออ อันนี้คือจำได้ ครั้งที่สองก็คือไปคนเดียว
อืม
อืม หลังจากที่มีปัญหากันแบบใหม่ๆอะเนาะ
ค่ะ
และก็ครั้งนี้ครั้งที่สามไปกับ เอ่อ ว่าที่สามีคนใหม่เนาะ อย่างน้องซัน
ค่ะ
เออ มันก็จริงๆสามครั้งแล้วเหรอ สามครั้งแล้วนะ แล้วก่อนหน้านี้สองครั้งนั่นล่ะ คือจ้างอีกไหมล่ะ
อืม
เออ อะไรยังไงก็คือแบบ อ่ะ เอาอย่างนี้ละกันสาวคำพลอย
ค่ะ
เรื่องจริงไม่จริงเราไม่รู้ เดี๋ยวเรามาฟังผู้รู้แล้วกันนะ สำหรับประเด็นนี้นะคะ
ใช
เอ่อ อ่ะ งั้นเราขอให้นะคะ ผู้รู้มาจบคลิปให้เราแล้วกันค่ะ สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นะคะนุชซี่สิมาชี้แจงประเด็นเรื่อง ไปออกรายการคุยแซบโชว์นะคะ คือหลังบ้านนุชในเพจนุชนะคน inbox มาถามเยอะมากแฟนคลับก็ถามเยอะมากว่าบอสไปจ้างออกรายการอีหลีบอโน่นนี่นั่นนะคะนุชก็จะมาตอบตรงๆเลยนะคะ ว่ารายการเป็นคนติดต่อมาเองนะคะ รายการติดต่อมาเองวันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดเรามีการอ่าทำการแสดงอยู่นนทบุรีพี่น้องมื้อนั้นประมาณทุ่มหนึ่งรายการติดต่อมาเองว่าอยากให้บอสแล้วก็พระเอกน่ะอ่าไปออกรายการเป็นรายการสดนะคะ เพิ่นก็เลยว่าอ่าติดต่อคุณแพรวาคุณแพรวาจะไปไหมจังสันจังสี่ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวขอถามบอสก่อน ก็เลยไปถามบอสบอสบอกว่าเขาว่างวันที่ยี่สิบห้าเพราะว่ายี่สิบสี่เรามีงานที่โคราช ก็เลยบันนุสิก็เลยโทรกลับไปบอกรายการเขาว่าบอสว่างวันที่ยี่สิบห้าแต่ว่าเขาก็เลยบอกว่าขอเป็นยี่สิบสี่ได้ไหมคะ ก็เลยบอกเขาว่า ถ้าเป็นยี่สิบสี่เราเรามีงานที่โคราชกลัวไปไม่ทัน รายการก็เลยบอกว่าคืออ่าเรา on air สดไม่น่าจะเกินบ่ายสามแน่นอนค่ะ คุณแพรวพราวไปทันงานคอนเสิร์ตแน่นอนที่โคราช ก็เลยคุยกับบอสบัดนี้บอสก็เลยบอกว่าโอเค ถ้าบ่เกินบ่ายสามก็คือได้ไปออกได้ ก็จบดีลนะคะ ก็ตกลงกันเป็นวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ช่วงบ่ายโมงนะคะ เนี่ยนุชก็มี contact ไลน์เพราะเขาติดต่อมาผ่านนุชอยู่แล้วเนาะบัดนี้ ก็ยี่สิบสี่ดิวก็นัดแต่งหน้าถ้าแต่งหน้าทำผมไปแล้วก็ให้ถึงเที่ยงสี่สิบห้าถ้ายังไม่แต่งตัวมาถ้าแต่งหน้าที่อ่าหน้างานเลยก็มาประมาณเที่ยงตรงนะคะให้ถึงเที่ยงตรงบัดนี้นุชก็ตอบไปว่าบอสสิแต่งตัวไป ก็เรียบร้อยดีลก็ไม่มีอะไรนะคะ ก็คือตามนั้นยี่สิบสี่นะคะ ก็ไปออกรายการนะคะ ไม่มีการจ้างไปออกรายการใด ๆนะคะ แถมเฮ้านี่พี่น้อง หลังจบรายการเสร็จก็คืออ่าทางทางรายการพวกนี้ก็คือมี budget ให้ด้วย budget ก็คือค่าน้ำมันค่าแต่งตัวค่าเดินทางไปนะคะ อันนี้เขาบ่ได้เสียจักบาทพี่น้อง ได้ออกรายการแล้วก็อ่าได้ budget ได้อ่าค่าน้ำมันค่าเดินทางมาด้วยนะคะ อันนี้นะคะพี่น้องแล้วก็จบไปนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งบอกว่าอ่าบอสหน้าท้องออกหน้าท้องป่องนะคะถ่ายรูปออกมาคือหน้าท้องป่อง แล้วก็นุชไปถ่ายคลิปอ่าพระเอกผัดหมี่โคราชให้บอสนะคะแล้วก็ถ่ายมุมข้างก็เลยมีคนว่าทวงในคลิปนุชหลายว่าบอสทำไมใส่ชุดคลุม เหมือนท้องโน่นนี่นั่นอ่อนๆอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเขาจิมาตอบว่าที่บอสวันนั้นที่บอสใส่ชุดคลุมนะคะเมื่อนั้นเพิ่นเป็นวันนั้นของเดือนนะคะ พี่น้องเป็นอ่าปจดนะคะ แล้วก็บอสปวดท้อง บอสแล้วปวดท้องปานนี้ก็คืออ่าผู้หญิงเฮานี่ ถ้าเป็นประจำเดือนจะรู้ดีนะคะ ผู้หญิงจะรู้ดีว่าเป็นประจำเดือนถ้าอ่าเป็นมื้อแรกมากนี่ ก็จะมีอาการปวดท้องท้องป่องนะท้องออกนิดนึง อันนี้คือใครเป็นผู้หญิงจะรู้ดีนะคะก็คือนั่นแหละบอลแล้วเจ็บท้องมือแล้วเจ็บท้องท้องแล้วป่องพอแล้ววันนั้นมาวันแรกนะคะปจดมาวันแรกเคลียร์นะคะ บอสไม่ได้ท้องนะคะ แล้วก็จะบอกว่าบอสอ่าเพิ่นยังบ่ทันแก้หมันพี่น้องเพิ่นบ่ได้แก้หมัน ไม่มีไม่ท้องแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยวถ้าเพิ่นสิอ่ามี plan อนาคตข้างหน้าเพิ่นมี plan สิมีลูกโน่นนี่นั่นเดี๋ยวเราก็ต้องรอติดตามจากบอสอีกทีนะคะ ถ้าเพิ่นท้องเพิ่นบ่ปิดดอกพี่น้องเพิ่นสิประกาศแน่นอนนะคะแล้วก็เชื่อแบบนั้นเหมือนทุกคนนะคะ โอเคจบประเด็นนะคะ เข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะใครอยากรู้นะคะ ก็มาตอบให้แล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ถามมาหลายในหลังบ้านในเพจนุชแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆ นานาเยอะมากนะคะ โอเคนะคะ เข้าใจตรงกันจ้า